ฮัลโหล1 2 3ได้ยินไหม ฮัลโหล1 2 3ได้ยินไหม พร้อมนะตากล้อง เฮ้ยเบาๆนะ อย่าให้เขาได้ยินนะนี่เราบุกมาเซอร์ไพรส์เขาเนี่ย พร้อมนะไป ขึ้นไปขึ้นไปเดินช้าๆเดินเบาๆ เดี๋ยวพี่เขาได้ยิน ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป นี่เราไม่ได้บอกเขานะเนี่ย ว่าเราจะมาบุกห้องนอนเขา1 2 3แฮ่เซอร์ไพรส์ โอ้ไอ้เหี้ยมึงจะมาส่องพระไงคนละห้องไปอีกห้องหนึ่งทางนี้ทางนี้ นี่ห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ยพร้อมนะตากล้อง เดี๋ยวผม1 2 3เปิดประตูนะคุณ เอากล้องไปจ่อเขาเลยนะพร้อมนะ1 2 3ปึ้ง แฮ่เซอร์ไพรส์สวัสดีครับ วันนี้รายการเราก็เนี่ยครับมาบุกห้องนอนครับของพี่ชาติฉกาจ ไวกวีนะครับโอ้เป็นไงครับ โอ้นี่เป็นห้องพี่วันสบายๆใช่ไหมครับ
มาได้ไงครับผมเซอร์ไพรส์มากเลยครับ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะครับ
ผมไม่ได้ตั้งตัวอะไรครับผม ไอ้เฮียรายการทีวีไทยแม่งเป็นอย่างนี้ทุกรายการเลยครับไม่ได้ตั้งตัวเฮียอะไรมี wireless ติดอยู่ตรงนี้ครับผม คือคนไทยเนี่ยครับ <laughs> ไม่โง่นะครับคนที่ทำรายการทีวีทุกท่านนะครับ คืออย่าดูถูกสติปัญญานะครับเห็น มารายการไหนบ้านไหนมึงแต่งหน้ารอมึงจัดบ้านรอแล้วมึงบอกว่าเซอร์ไพรส์ไอ้ฮา ดูถูกชาติตัวเองดูถูกคนตัวเองแม่งเอ้ย รายการไทยนะครับผม นี่มากันทำไมครับ
มาเซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์เหี้ยอะไรสัตว์ นี่รายการ around me ครับ รายการเพื่อ คนไทยยุคใหม่ ที่ไม่อยากถูกหลอกครับ สวัสดีครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับก็ เดี๋ยวผมกินน้ำก่อนครับผม <laughs> น้ำสะอาดมากเลยครับชีวิตผม เปลี่ยนไปเลยครับผมโอ้โห นี่ <laughs> มันจะบังเอิญขนาดนั้นไหมครับเหมือนรายการทีวีทั่วไปบ้านเรานะครับที่สินค้าทุกชนิดแม่งหันยี่ห้อเข้ามาเข้าหากล้องนะครับแล้วบังเอิญทุกอย่างนะครับพิธีกร ใช้โน้ตบุ๊กที่บังเอิญหันหน้าเข้าหากล้องนะครับบังหน้าแม่งไม่เป็นไรนะครับทุกอย่างนะครับมีน้ำมีขนมที่แม่งไม่เคยกินอยู่ข้างบนครับผมคือตอนนี้รายการนี้ไม่มีครับผม ช่วยมาด้วยนะครับเดี๋ยวผม ผมสักแขนให้เลยครับข้างหนึ่ง <laughs> ไม่มีจะแดกแล้วครับ <laughs> ทำรายการมาทีนึงมันก็ ใช้สมองใช้ไอเดียนะครับ ยิ่งรายการเราที่ไม่มีสปอนเซอร์สนใจด้วยนะครับผม แต่ก็ยังมีคนที่แม่งหัวเสยังขโมยรายการผมไปออกนู่นออกนี่นะครับผมเนี่ยล่าสุดผมเจอมาเนี่ยครับ มั่วมากเลยครับ เอารายการผมไปออก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ signature ของเด็กสแกนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยบางคนก็ใส่ชุดนอนนี่
บาทต้องเป็นยังไง
แดงแปร่นจ้า
และที่สำคัญเด็กสแกนก็ต้องดัดฟัน
ต้องดัดฟัน
ไม่มีใครดัดฟันเลย
ไม่ใช่ดัดฟันธรรมดาต้องดัดฟันแฟชั่น
แฟชั่นฉันไม่เห็นมีใคร
ด้วยมีสีด้วยดิฉันก็เลยดัดฟันมาค่ะ
ขอก็ไม่ขอ ขอทางบริษัทผมก็ไม่ขอ และยังหน้าด้านนี่ครับผมตัดสินใจเองครับว่าไม่ต้องลงชื่อหรอกมันขอบคุณ YouTube อะครับผม
อย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติอย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์อย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอไอ้ชาติ
มันไม่ขอบคุณผม แล้วพอผมโทรไปหา ก็ยังไม่รู้จักชื่อผม เขียนขอโทษเขียนชื่อผมผิด มันหน้าด้านมากครับไงดีวะต้า โทรหาแม่งเลยไหม
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงครับ รายการชื่อนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ ภาพ โทรครับ
พี่น่าเกลียดเปล่าโทรหาเขาวันเสาร์
ช่างแม่ง ทีมันขโมยรายการกูไปมันยังไม่สนใจว่าน่าเกลียดเลย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับจำผมได้ไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นเครดิตได้ครับ <laughs> น่าจะโทรมาขอก่อนนะครับ
ค่ะ ต้องขอโทษด้วยจริง ๆ ค่ะ
ขอโทษที่หลังตลอดเลยอะ
เรียนสายคุณอะไรนะคะ
ชาติฉกาจ ไวกวีครับ เป็นพิธีกรกับเป็นเจ้าของรายการนะครับ
ให้ แอมทำยังไงดีคะ แบบว่าเป็น ออกลงใน เทปแล้วก็ขอโทษดีไหมคะ
ไม่ทราบเดี๋ยวผมปรึกษากับทางไอเฮียก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผม
คือพอดีอย่างนี้ค่ะเห็นว่าแบบเนื้อรายการมันreference
ครับ
กันได้อะค่ะ ก็เลย
ก็เลยเอาเลยโดยไม่บอกก่อนเลยใช่ไหมครับ ก็เลยดึงจาก YouTube ใช่ไหมครับ ผมมาขออนุญาตครับผม สวัสดีครับ มาขออนุญาตจะเอาเทปรายการที่ตอนนั้นพี่เอาของผมไปลงไปออกรายการผมอะครับ ได้ไหมครับ
ได้แต่ว่าหายโกรธกันหรือยังกับวันนั้นน่ะ ค่ะต้องขอโทษทางคุณพิธีกรมากจริงๆนะคะ
ผมชื่อชาติฉกาจ ไวกวีครับ เอางานผมไปยังเรียกชื่อไม่ถูกเลยครับ ออกกองเสียตังค์เยอะนะครับ แล้วอยู่ๆมาขโมยงานอย่างนี้
ต้องขอโทษจริง ๆ ค่ะว่า
ไม่เป็นไรครับ
ถ้าเกิด
ผมไม่รับครับ โอ้ยผมโอเคตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ ผม ผมทวงสิทธิทางปัญญาเฉยครับไม่มีอะไรครับผมคุณเอาความคิดเอาไอเดียผมไปทำมาหากินผมจะโกรธทำไมอะครับพี่
อ่า
ครับก็เดี๋ยวผมขอเอารายการของคุณไปออกรายการผมมั่งเนาะอีกทีหนึ่งเนาะ
จ้าได้แต่ว่าหายโกรธกันหรือยังกับวันนั้นน่ะ
โอ้ยผม
ทางช่องโทรมาบอกว่าคือเขาบอกว่าคุณชาติฉกาจจะโทรมาคุย
อ๋อพอดีงานยุ่งครับผมไม่ว่างทำเรื่องกับคนไร้สาระเท่าไหร่ครับ
แล้วเราก็แบบ เกรงใจ
อยากคุยกับคนที่เขาเป็นคนตัดสินใจว่าไม่ต้องขอหรอกกับลงชื่อขอบคุณ YouTube อะครับพี่อยากเจอคนนั้นนะครับ เขา
จริงๆก็ไม่ได้ว่าแบบจะมีตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจอะไรคนก็คือว่า อันน่ะ
ครับก็คืออันน่ะคืออะไรก็คือหยวน
ไม่รู้จะอธิบายว่ายังไง
หยวนหยวนกันไปอย่างเงี้ยนะใช่ป่ะ หยวนหยวนกันไปแล้วกันคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ อย่างนั้นปะ
เอาแบบนี้ดีกว่าว่าแบบอยากให้แก้ไขยังไงดีกว่าเพราะว่าอันนั้นมันก็แบบผิดไปแล้วอย่างเงี้ยอนาคต
ครับ
ที่เราจะแบบ
อยาก
ทำให้ได้อะไรยังไง
อยากไปเจอคนที่คิดแล้วก็ตัดสินใจครับแล้วก็ขอถ่ายสัมภาษณ์ครับว่าเขาคิดยังไงถึงละเมิดสิทธิทางปัญญาผมได้ขนาดนั้นครับ
ค่ะว่างๆอีกทีก็คุยกันอีกทีเนาะ
ได้ครับขอบคุณนะครับ มีความสุขแล้วครับวันหนึ่ง <laughs> วันว่างๆของผมก็เนี่ยครับกิจกรรมยามว่างครับผม ไปครับเราออกไปเที่ยวเล่นกันดีกว่าครับเฮ้ยความสุขยกดัมเบลดีกว่า
กฎหมายคุ้มครองงานอันมีลิขสิทธิ์ของผู้สร้างสรรค์ แล้วกำหนดโทษหนักแก่ผู้ทำละเมิดไว้ชัดเจน การละเมิดต่องานของผู้สร้างสรรค์ ทั้งทำซ้ำ ดัดแปลงงาน เผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับความยินยอมตามกฎหมาย ต้องมีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 บาท ถึง 200,000 บาท หากพฤติกรรมทำละเมิดดังกล่าวเพื่อการค้า ผู้กระทำจะมีโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปี หรือปรับตั้งแต่ 100,000 บาท ถึง 800,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ
ช่วงนี้ผม อยู่ในกรุงเทพบ่อยครับขับรถบ่อยไม่ค่อยได้ไปไหนครับแล้ว ในกรุงเทพเนี่ยผมจะเจอแฟชั่นของรถอันใหม่อยู่อย่างหนึ่งครับ แม่งสุดยอดมากจริงๆครับเดี๋ยว เราจะไปหา พี่คนหนึ่งครับอยู่แถวบ้านผมครับเขาเป็น สุดยอดทางด้านนี้ครับ ไปเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่คือ ชื่ออะไรนะครับพี่
เจฟเพื่อเธอครับ
ผมจะมาทำกทปลอมครับแล้ว บังเอิญคนที่ร้านทักว่าเฮ้ย ทำอะไรอะติดกล้องไว้เปล่าคือสรุปว่าคนที่ร้านเคยดู around me ครับผมก็เลยเขาก็เลยไม่ยอมทำให้ผมครับ <laughs> แล้วพอ <laughs> มาเจออีกทีหนึ่งครับ ก็ผมเห็นแฟชั่นสุดยอดของโลกขึ้นมาใหม่คือผมงงมากครับว่าทำไมตอนเนี้ย มันมีไอ้สติกเกอร์อะไรไม่รู้งงๆแปะตามฝากระโปรงหรือส่วนงงๆของรถ ไอเนี่ยมันคืออะไรพี่
คือสติกเกอร์ฮะ
คือสติกเกอร์ผมรู้แล้วครับว่ามันคือสติกเกอร์ครับ
เป็นสติกเกอร์ที่ ยังไงอ่ะจริงๆมันต้องเป็นแผ่นแยกออกมานะอาม่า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 ข้างบ้านนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะ
แล้วทำไม มันถึงฮิตพี่รู้ไหมครับ
ทำไมมันถึงฮิตเหรอฮะเพราะมันมีกลุ่มหนึ่งฮะเขาเอาไปติดในรถของเขา
กลุ่มไหนพี่
เอาง่ายๆกลุ่มเด็กแว้นเนี่ยฮะ ที่เรียกตัวเองว่าแว้นนะฮะ
เขาเรียกตัวเองเหรอพี่
ไม่มันก็ไม่เชิงฮะแต่ผมว่าเขาคงภูมิใจในคำคำนี้ครับ ก็คือสติกเกอร์เนี้ยก็มีวัยรุ่นนะฮะแปะแปะแปะกันเขาจะส่วนใหญ่เขาก็จะแปะ ตรงหม้อน้ำบ้างบังโคลนบ้างหน้ากากบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่หลังๆผมเห็นว่ามันลามมาจนถึงรถเก๋งรถกระบะพี่ บางคนแม่งแปะฝากระโปรงหน้าทั้งอัน
อันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าไอเดียเขาอะฮะที่อยากจริงๆผมว่าเขาอยากจะทำสีนะแต่เขาคงไม่มีเงิน
ไม่แต่ถ้าเกิดทำสีมันต้องเป็นสีเดียวดิวะมันจะเป็นยังไง
อ้าวมันเป็นแฟชั่นไงพี่มันเป็นแฟชั่นที่แบบว่า
พี่ว่า อะไรคือความงามของมันที่คนแบบยอมควักเงินนี่มันไม่ใช่ถูกๆนะ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่มั่วซั่ว
คือคนไทยชอบมั่ว
มันไม่ใช่คนไทยชอบมั่วดิพี่มันเป็นศิลปะที่มันแบบว่ามองแล้วมันไม่เป็นศิลปะครับ
มันมายังไงพี่ต้นกำเนิดโคตรพ่อโคตรแม่มันมาจากไหน
สหรัฐอเมริกาครับประเทศมหาอำนาจของโลก
Oh, say can you see by the dawn's early light?
สมองเขาคงเหลือก็เลย ผลิตอะไรอย่างนี้มา จริงๆนะถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นๆครับคือความจริงเขาจะเป็นชิ้นๆแล้วเขาก็จะแปะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เขาก็จะเป็นการ
คือ ความเจ๋งของเขาสมัยคือเขาจะต้องมีสติกเกอร์ชิ้นเล็กๆมาแปะทับของจริง
ใช่ครับ
บอมเหมือนกับกราฟฟิตี้เวลาเรามีกราฟฟิตี้แล้วอีกคนนึงอ่ะจะมาพ่นทับอ่ะเขาเรียกว่าไปบอมทับอันนี้ก็คือมาบอมทับอันนี้แต่พี่ไทย
ครับแต่พี่ไทยเราทำเป็นโปรแกรมครับ Photoshop ครับ Photoshop ครับ
เฮ้ยแต่โปรแกรม Photoshop เราก็ไม่ได้สร้างนะพี่
อะไรนะฮะใช่ครับใช่ครับ
สังเกต
ทำเป็นแผ่นเดียวครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นยี่ห้อนะพี่
ยี่ห้อมัน
มีเนี่ย
แล้วแต่ครับ
มีแบรนด์นงแบรนด์เนมแต่จริงๆแล้ว มันคือการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างรุนแรงเลยใช่ไหมพี่
อันนี้ผมขอเซ็นเซอร์ได้ไหมฮะ เดี๋ยวเดือดร้อนกันนะฮะ
พี่มองว่ามันเท่ไหม
ผมเหรอผมมองว่ามันเท่นะถ้ามันอยู่ในถูกที่ถูกลักษณะ
ที่ที่ถูกคือที่ไหนพี่
ที่ที่ถูกผมว่ามันไม่มีหรอกครับบนรถเนี่ย เอาจริงนะ รถคันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยคุณมาแปะติ๊กเกอร์อย่างนี้มันก็แล้วแต่ความชอบครับผมบังคับเขาไม่ได้ครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับอย่าตกใจครับอย่าตกใจครับ
นิดนึงก็ยังได้
นี่เหลือล้ออย่างเดียวฮะเหลือล้ออย่างเดียวตอนนี้
ไอ้เหี้ย
3 เดือนนะฮะ
แล้วพี่คิดยังไงตัวพี่คิดยังไงว่าอ่ะเดี๋ยวกูจะแปะแม่งทั้งตัวเลย พี่คิดไงพี่เงินเหลือเยอะอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นสไตล์การแต่งรถของไทยเรานะฮะ
ของสุดยอดของพี่เจฟครับฝีมือพี่เจฟครับ
อันนี้นี่ masterpiece เลยฮะ
นี่เป็นงาน masterpiece
นี่คือ masterpiece
นี่เขาเรียกว่า land art นะครับ เย็ดแค่ คือเราฉลาดกว่าฝรั่งใช่ไหมพี่
ไม่จำเป็นต้องรถยนต์นะฮะ รถนี่ไม่จำเป็นเลยฮะ ที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้ฮะนี่จริงๆบางคืนนี่ผมนอนหลับตาผมเจอมันด้วยนะ คือมันตามมาหลอกมาหลอนผมมากเลยครับ
นอน เฮ้ยเราฉลาดกว่าอเมริกา
ฉลาด
เพราะว่าอเมริกาต้องสะสมเล็กๆน้อยๆแต่เราแม่งร่อนหนีเลยใช่ไหมพี่
เราแผ่นเดียวครับ
ผมอยากได้ลายที่พี่เจฟเลือกครับ
ได้ครับ สำหรับพี่เอแล้วเดี๋ยวผมจัดให้
แผ่นเท่าไหร่พี่
100 บาท
ไอ้เหี้ย100
เดี๋ยวเราจะทำการบอมรถเบนซ์คุณปู่คันโปรดของพี่เขานะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันติดยากหรือเปล่าเอาตรงขอบกระจกเลยดีไหมฮะ หรือจะเอาสักขอบตรงนี้ดีฮะ
อย่างนี้เลยไหม
ได้ฮะได้ฮะ
อย่างนี้เลยไหม
ได้ฮะ
หูติ๊กเกอร์แผ่นหนึ่ง10 บาทแล้วขาย100กินโกงกำไรมั้ยเนี่ย
มันไม่ได้10 บาทครับต้นทุนมันมาสูงนะฮะเราได้กำไรแผ่นละ10 บาทนะฮะบอกตรงนะฮะเพราะว่ามันเป็นค่าหัวสมองฮะถ้านั่งกด enter แปะแปะแปะกดเมาส์แก๊ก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 นะฮะ
ชอบพูดเหมือนคนขายของเลยพี่หนูได้กำไร5 บาทเอง
อ้าวเอาก็คนขายของนะฮะเขาก็ต้องพูดอย่างนี้ครับ ตายตายตายเหมือนนักร้องฮะต้องร้องเพลงรักอย่างเดียวฮะไม่งั้นไม่รุ่งนะฮะ นี่ฮะเรา ต้องเช็ดก่อนนะฮะ
แล้วคนจะไปเรียนศิลปะกันทำไมอะพี่มหาลัยสอนศิลปะกันออกมาทำอย่างนี้เหรอ
คือเอาเป็นรอย
อ้าว
บอมฮะบอม
พี่เคยดูรายการ around me ไหมครับ
เคยครับเคยครับ
เป็นไงครับ
ผมว่ามันงั้นนะครับ คือถ้าไม่มีอะไรทำก็ดูไปฮะถ้ามีอะไรทำก็อย่าไปดูนะฮะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ตอนนี้ผมก็ได้สติ๊กเกอร์โคตรเท่แล้วครับเดี๋ยวเรา ไปร่อนกันต่อเลยครับวันนี้อีกยาวไกลครับผมไป เพิ่งผ่าไฟแดงมานะครับเมื่อกี้นี้นะครับ แต่ไม่โดนจับครับเพราะว่า หน้ารถมี ตาของกระทรวงที่อะไรก็ไม่รู้ครับ นี่มีอันหนึ่งอยู่ในรถครับ ซื้อจากเว็บมาครับ รถติดมากเลยครับเฮีย มาซื้อของครับมาซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ครับที่นี่เป็นที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมก่อสร้างที่สุดยอดของประเทศไทยนะครับ มันเป็นแบบห้องสมุดรวมภูมิปัญญาความรู้ของทั่วโลกมาครับผมก็เราสามารถหาซื้อโปรแกรมเพลง หนังทุกอย่างที่ราคาถูกกว่าปกติประมาณ 400-500% ได้ที่นี่นะครับเราสามารถสร้างตึกตึกหนึ่งเพื่อขายของละเมิดลิขสิทธิ์ได้ทั้งตึกอะไรเงี้ยก็ผมว่า คนไทยนี่มันเท่มากเลยนะครับมันมีข่าวข่าวหนึ่งที่มีคุณป้าคนหนึ่ง เอาหนัง ที่มีลิขสิทธิ์ของตัวเองเนี่ยแหละครับไปเปิดท้ายขายของ เป็นแผ่น VCD DVD อะไรสักอย่างครับ แล้วโดนจับอะครับแล้วก็ถูกปรับแบบ ปรับเป็นเรื่องร้ายแรงของชีวิตเขามากเลยครับผมเลยงงว่าจริงๆแล้ว มาตรฐานมันอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ว่าคนขายเป็นพวกเขาหรือว่าไม่ใช่พวกเขาหรือเปล่าบางทีก็มีบางวันที่มันจะมีพวกศิลปินนะครับผมในค่ายเล็กค่ายใหญ่ตึกเล็กตึกใหญ่มาแบบมาโวยวายแถวๆนี้มั่งตรงนู้นตรงนี้มั่งมาทำโชว์เผา ของปลอมเผาอะไรแบบพวกซีดีพวกอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็งงๆนะครับว่า เขาคงไม่ค่อยมีงานขายครับคงไม่ค่อยมีงานจ้างครับก็เลยมีเวลาว่างมาออกอีเวนท์ที่แบบมาแบบ สู้กันนะพวกเราอย่าซื้อของปลอมเลยนะอะไรเงี้ยก็ มันห้ามไม่ได้หรอกครับ ตราบใดที่ค่ายคุณยังขโมยเพลงชาวบ้านเข้ามาทำขโมย MV ชาวบ้านเข้ามาทำครับคนเราก็ไม่สนกันหรอกครับผมเพราะ ในเมื่อคุณทำก่อนนะครับมันก็ไม่ควรที่จะให้เกียรติคุณกลับเลยนะครับผม ก็สมควรแล้วครับคุณก็ ลองคิดแล้วกันคุณอาจจะไม่ใช่ศิลปินก็ได้คุณอาจจะเป็นแค่สินค้าก็ได้ครับแต่ว่าเขา ใช้คำเท่ๆเรียกคุณให้มันเท่ๆหน่อยเท่านั้นเองไอ้ตึกเนี้ย มันไม่ผิดหรอกครับ คนในตึกมันก็ไม่ผิดเพราะผมคิดว่าแบบมนุษย์อ่ะมันเกิดมาเพื่อ ลบลายแย่งชิงมันต้องอยู่รอดนะครับผมอะไรที่มันทำให้เรารอดได้มันก็ต้องรอดแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าจะหาตัวเหี้ยตัวหนึ่งที่แม่งผิดอ่ะ มันคือตัวที่เปิดโอกาสให้ที่นี่เกิดระบบนิเวศแบบนี้ไง แต่จริงๆแล้วอะครับ สิ่งที่มันทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาได้ที่สุดอะ มันคือพวกเรากันเองเนี่ยแหละครับผม ที่เรายังปล่อยให้พวกเขา ทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพวกเราก็ยัง support อยู่ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะโทษอะไรใครแล้วล่ะเพราะเราเองก็เป็นหนึ่งในระบบนิเวศอันนี้ด้วยเหมือนกัน ผมคิดว่ามันคงเกิดจากก้นบึ้งภายในจิตใจของเราเอง ที่ไม่สามารถยอมรับสิ่งที่ตัวเองเป็นได้ เราจึงสร้างโลกสมมุติของเราขึ้นมา เราต้องเหนื่อยเพื่อให้คนเชื่อโลกสมมุติของเรา เราทำงานเพื่อกระเป๋า นาฬิกา กางเกง รองเท้า ทั้งของจริงและของปลอม บางคนปลอมแม้กระทั่งร่างกาย ปลอมจิตใจ เพื่ออะไรครับ คุณคงมีเหตุผลในแบบของคุณแหละ เพื่อเป็นรางวัลชีวิต เพื่อสนองความต้องการ หรือเพื่อแค่อยากได้รับการยอมรับในสังคมที่คุณอยากจะเข้าไป ถ้าแบบนั้นลองถามตัวเองดูสิครับว่าคุณเหนื่อยไหม กับการอยากได้รับการยอมรับและมีตัวตน คุณเหนื่อยเพื่อที่จะให้คนที่ไม่ได้คลอดคุณออกมา ไม่ได้รู้จักมาเข้าใจคุณ ยอมรับคุณ คิดแล้วสงสารตัวเองไหมครับ ลองมองกลับไปข้างหลังคุณสิครับ กลับไปทำให้คนที่ใกล้ๆคุณยอมรับคุณก่อน คนพวกนั้นไม่ได้ต้องการอยากเห็นคุณเป็นคนเก๋ คนเท่อะไรเลย คุณเคยเห็นไหมครับ คนที่ดูแลครอบครัว คนที่เขาทำประโยชน์ให้คนรอบข้างและสังคม คนพวกนี้อาจจะไม่มีอะไรดีๆเหมือนพวกคุณหรอก เขาไม่มีอะไรใส่ เขาอาจจะใส่ของปลอมก็ได้ แต่คุณเชื่อผมไหม คนที่ภายนอกไม่มีอะไรเลยแต่กลับมีความสุข เพิ่งกินข้าวอิ่มครับผม ตอนนี้อยู่ที่สีลมครับ อยู่ที่ถนนพัฒน์พงศ์ครับผม ก็เดือน2เดือนที่แล้วนะครับ ก็ เลดี้กาก้าก็มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะมาซื้อ rolex ของปลอมที่พัฒน์พงศ์มากเลยครับ ที่ไหนสักที่หนึ่งในเมืองไทยอ่ะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเราก็โวยวายครับ ตีโพยตีพายไปใหญ่บอกว่ามันไม่มีพูดอย่างนี้ได้ยังไงทำลายชื่อเสียง ผมก็เมื่อกี้เดินผ่านมีเยอะแยะเลยครับ สงสัยผู้ใหญ่พวกนั้นก็คงไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็อยากให้เขาเอาเวลาว่างมาเดินบ้างครับผมว่าประเทศเราเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าคุณมีเงินเดือนใช้จากภาษีของพวกผมนะครับผมก็ช่วยทำงานหน่อยนะครับ ผมทำงานเสียภาษีเยอะอะไรเงี้ยผู้ใหญ่คงจะเป็นคนหัวโบราณนิดนึง คงอาจจะรับอะไรไม่ได้ แต่ว่านี่มันเป็นเรื่องจริงนะครับผมว่าเนี่ยครับเขาก็แปะภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาอังกฤษบอกหมดเลยว่าอะไรแปลว่าคนต่างชาติเขาก็รู้ ถ้าคนต่างชาติรู้แล้วคุณไม่รู้คุณก็บ้าแล้วครับผมนะครับ ก็ช่วยดูแลประเทศกันหน่อยนะครับผมครับ วันนี้ก็ สนุกกันแล้วนะครับ เราก็ได้มาเจอแบบสินค้าภูมิปัญญาไทยนะครับ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์กันเยอะแยะมากนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่กลั่นมาจากสมองของภูมิปัญญาคนไทยล้วนๆเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ แต่ผมคิดว่า ผู้ใหญ่ในบ้านเราครับ คงจะชอบให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเขาคงจัดการแล้วล่ะ แต่นี้เขาปล่อยไว้เขาคงคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องดีน่าสนับสนุนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ที่ทำให้พวกเราทำมาหากินกันคล่องขนาดนี้ทำให้ ของถูกครับผม และเดี๋ยวผมจะจ่ายภาษีเป็นเงินเดือนทุกท่านทุก ๆ เดือนนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมกะว่าจะไปหา Rolex ใส่สักเรือนหนึ่งอะครับ แบบที่เลดี้กาก้าบอกเอาไว้ เดี๋ยวลองดูก่อน อาจจะไม่มีก็ได้ครับ เพราะผู้ใหญ่บอกว่ามันไม่มีครับ ผมว่าผู้ใหญ่บ้านเราเนี่ยเป็นโรคโรคหนึ่งครับ โรคปากว่าตาขยิบอะครับผม
นอกไปจากเรื่องของจริงหรือของปลอมแล้ว เรื่องคนจริงหรือคนปลอมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปัญหากันมานานนะครับ เคยได้ยินไหมครับ คนนั้นจริง คนนั้นปลอม คนนั้นเฟค คนนั้นเจ๋ง ผมอยากรู้จริงๆเลยอะว่าคนที่พูดอะใช้ไม้บรรทัดแบบไหนวัด อะไรคือมาตรฐานที่บอกว่าใครจริงใครไม่จริง รอบๆตัวพวกเราคงมีคนประเภทที่ชอบมานั่งตัดสินอะไรกันแบบนี้เยอะนะครับ คนที่เจ๋ง คนที่เท่ คนที่แนว แต่ดันเอาเงินพ่อแม่มาซื้อของโชว์เก๋าไปวันๆ โพสต์รูปชีวิตเท่ๆ แต่ไม่เคยเห็นงานที่เท่ๆเหมือนตัวเลย พูดแต่เรื่องชีวิตงานว่าเจ๋งอย่างนู้นเจ๋งอย่างนี้ ตัดสินคนอื่นที่ไม่ใช่ทางตัวเองว่าไม่จริง ผมอยากรู้จริงๆครับ ว่าถ้าหากคุณเป็นคนโคตรเจ๋งโคตรจริงใช้ของแท้ แสดงความฉลาดฉลาดในวงเล่า แสดงความเห็นฉลาดฉลาดในวงเล่า เข้าใจสัจธรรมชีวิต แต่ยังกลับมานอนบ้านที่พ่อแม่ยังจ่ายค่าไฟให้คุณ ให้แม่จ่ายค่าเน็ตที่ใช้แสดงความฉลาดหน้าจอคอม ให้คนอื่นเลี้ยง ขโมยความคิดคนอื่นมาเป็นของตัวเอง เหยียดกดขี่คนอื่นเพื่อความสำเร็จ ใช้เงินใช้ของของพ่อแม่เลี้ยงคนอื่น กับคนธรรมดาที่ไม่มีปัญญาหาอะไรดีๆมาใส่ ไม่มีอะไรโชว์ใคร ไม่มีอะไรที่อวดใครว่าเด่นเกินใครได้ ก็มีแค่ความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ว่าคนข้างหลังที่ให้กำเนิดนั้นอิ่ม ยิ้ม แล้วก็มีความสุข แบบไหนคือคนจริงกว่ากันนะครับ อย่าไปสนใจว่าอะไรจริงอะไรปลอมเลยครับ อย่าไปสนว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงเลยครับ ชีวิตเราต้องการความจริงขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเชื่อมาตลอดว่าสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือความธรรมดา แค่เราเปลี่ยนจากสัตว์เป็นคนธรรมดาได้ก็วิเศษพอแล้วครับ เรามาเป็นคนไม่จริงกันเถอะ แล้วปล่อยให้คนจริงทั้งหลายอยู่กับความจริงของเขากันไปเถอะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน ไม่มีอะไรจริงแท้ในโลกใบนี้หรอก ถ้าคุณไม่เชื่อ ลองถอดเปลือกเท่ๆของคุณทิ้งไป แล้วยืนแก้ผ้ามองกระจก ลองถามตัวเองดูว่าคุณเป็นใคร และสิ่งที่เห็นในกระจกบานนั้น คุณเอาอะไรไปได้บ้างเมื่อคุณตายจากโลกนี้ไป
สวัสดีครับ ผมนราวุฒิอำนวย เอกกระต่ายทองคำหรือเอกโกลเด้นแรบบิทในวันนี้จะมาเสนอบทเพลงรายการ Around Me ซึ่งเป็นรายการของคุณชาติฉกาจ ไวกวี ผู้กำกับภาพยนตร์โฆษณาชื่อดัง ซึ่งเมื่อผมได้รับชมรายการ Around Me นี้ แล้วเกิดความชื่นชอบในผลงานของคุณชาติฉกาจ ไวกวีมาก โดยเป็นรายการที่ให้ข้อคิด ให้มุมมองในด้านต่างๆ ที่สะท้อนออกมาเป็นความจริงได้อย่างลงตัวมากครับ ผมเลยคิดเขียนมาเป็นบทเพลงรายการ Around Me ให้คุณชาติฉกาจ ไวกวีนำไปเป็นเพลงประจำรายการของเขาครับ ขอเชิญรับฟังบทเพลงรายการ Around Me ได้แล้วนะครับ โจะโจะเจาะลึกติดดินเข้าถึงต้นเหตุจากทุกสิ่งของปมปัญหา ค้นหาความเป็นจริงด้วยเหตุผล หมุนวนไปตามโลกด้วยการบู๊ด้วยการพุ่งชน Around Me Around Me Around Me รายการที่เปิดโลกความคิดดีๆ Around Me Around Me Around Me ลองให้หัวใจรับชมกันดูสิ Around Me Around Me Around Me ถ่ายทอดเรื่องจริงโดยชาติฉกาจ ไวกวี Around Me Around Me Around Me รายการที่เปิดโลกความคิดดีๆ Around Me Around Me Around Me ลองให้หัวใจรับชมกันดูสิ Around Me Around Me Around Me ถ่ายทอดเรื่องจริงโดยชาติฉกาจ ไวกวี โจะโจะสนุกตลกมีสาระแอบแฝงปรัชญาในการดำเนินชีวิต ให้ข้อคิดกับคุณผู้ชมทุกท่าน ว่ารายการนี้เป็นดั่งยารสขนมที่ถึงขมแต่อร่อย Around Me Around Me Around Me รายการที่เปิดโลกความคิดดีๆ Around Me Around Me Around Me ลองให้หัวใจรับชมกันดูสิ Around Me Around Me Around Me ถ่ายทอดเรื่องจริงโดยชาติฉกาจ ไวกวี Around Me Around Me Around Me รายการที่เปิดโลกความคิดดีๆ Around Me Around Me Around Me ลองให้หัวใจรับชมกันดูสิ Around Me Around Me Around Me ถ่ายทอดเรื่องจริงโดยชาติฉกาจ ไวกวี โจโจ Around Me โจโจรายการดีๆ โจโจเปี่ยมแสงสี โจโจ Around Me โจโจรายการดีๆ โจโจเปี่ยมแสงสี โจโจ จบแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้มีความสุขกับบทเพลงรายการ Around Me นะครับ